สองลูกนี้ที่ผมได้จองไปจากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจะกินแบบสุกคาต้นที่มันยังไม่หล่นเนาะแต่ มันหล่นครับ ถ้ามันหล่นแล้วเนี่ยมันจะสุกเกินไปนะครับ มันจะสุกเละเลยนะครับ แต่ถ้ามันยังอยู่บนต้นเนี่ย เราเคาะดู มันยังจะเป็นเนื้อไก่ฉีกอยู่นะครับ เนื่องจากไม่ได้ไปไปเข้าสวนนานนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันสุก คาดว่าลูกนี้ลูกนี้จะหอมน้อยกว่า ถ้าหอมน้อยกว่าก็เพราะว่า มันก็น่าจะสุกช้ากว่านะครับ จะไม่เละ ผมจะลองปอกดู ลูกสวยนะเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะกรีดดูก่อน ตรงนี้เป็นแมงนะครับ แต่ไม่รู้ว่า มันจะมีผลต่อเนื้อไหม โอ้โห เละละ นี่ครับทุกคน เหมือนแบบมันเละจริงๆนะครับ ขึ้นมา ไม่ขมครับ เนื่องจากว่ามันสุก แล้วมันก็ไม่ได้มีโรค